งานนี้พลาดไม่ได้แล้วกับงานแข่งขันรถวิบากชิงแชมป์ Pro Motosports สนุกสุดมันกับการแข่งขันรถวิบากหลายรุ่นหลายขนาด และมีการชิงแชมป์ชิงถ้วย ชิงเงินรางวัล และของรางวัลในงานอีกมากมาย รีบมาร่วมสนุกกันนะครับ งานนี้พลาดไม่ได้แล้ว จัดวันอาทิตย์ที่ สามสิบ เมษายนนี้ ที่ขนส่งใหม่ พนม เมืองใหม่ หลังร้านบูมบูมแท็กเตอร์ รับรองมันแน่นอน จัดการแข่งขันครั้งนี้โดย Kawasaki Pro Motosports บริษัทพัฒนายนต์สหัสวัตรจำกัด ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ สาม เจ็ด หก สอง ศูนย์ สอง ห้า หก